สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับณจุดนี้ซางหลี่ซุนเรียกทุกคนให้เดินทางต่อไป ทุกคนระมัดระวังตัวมากขึ้นหลังจากพบกับลิงหยกวิญญาณอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้สึกกดดันมากนักกับการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา พวกเขาต่อสู้กับหรือไล่ล่าสัตว์วิญญาณที่ไม่เหมาะสมหลายตัวในขณะที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าและดำดิ่งลึกเข้าไปในเขตระดับสูงหัวอยู่เฮาสามารถบอกได้จากระยะทางที่พวกเขาเดินทางว่าพื้นที่ที่พวกเขาอยู่ได้ผ่านจากที่พวกเขาเคยมาก่อนหน้านี้เขารู้สึกทั้งประหม่าและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันในขณะที่วิญญาจารย์ทุกคนต้องการเห็นพื้นที่สังหารลึกลับของป่าใหญ่ชิงโตการเคลื่อนเข้ามาจากเขตระดับสูงจะนำพวกเขาไปสู่เขตแกนกลางและบริเวณพื้นที่สังหารลึกลับอยู่ตรงกลางของเขตแกนกลางพวกเขากำลังเดินทางเข้าใกล้พื้นที่นั้นมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่รอบนอกและเขตลูกผสมของป่ามีพื้นที่มากที่สุดใน4ภูมิภาคหลักภูมิภาคหลักนั้นค่อนข้างเล็กกว่าแต่สัตว์วิญญาณที่อาศัยอยู่ภายในภูมิภาคหลักมีความสามารถที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อสัตว์วิญญาณจะเข้ามาและอาศัยอยู่ในภูมิภาคหลักโดยปราศจากความสามารถได้อย่างไรแผนผังของป่าใหญ่ชิงโตซึ่งพื้นที่ภายในนั้นอันตรายกว่าในขณะที่สัตว์วิญญาณที่อ่อนแอกว่าอาศัยอยู่ในบริเวณภายนอกนั้นมีเหตุผลของมันหัวอยู่เฮาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานชีวิตในอากาศที่หนาแน่นมากขึ้นเมื่อพวกเขาเคลื่อนตัวเข้าไปข้างในซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับสิ่งมีชีวิตใดๆเขาทำได้แค่จินตนาการว่าพื้นที่สังหารที่ศูนย์กลางของภูมิภาคหลักน่าจะเป็นสวรรค์และอาจเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับสัตว์วิญญาณในการฝึกฝน ท้องฟ้ามืดครึ้มไปแล้วเป็นเวลากลางคืนที่ได้ยินเสียงคำรามและเสียงหอนเป็นระยะระยะพร้อมกับเสียงนกร้องและแมลงร้องในบริเวณรอบๆซางหลี่ซุนอยู่ชั่วคราวได้มองดูท้องฟ้าผ่านหลังคาเธอลดเสียงลงและพูดว่าเราน่าจะอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของภูมิภาคหลักขยับตัวตอนกลางคืนไม่ดีวันนี้เราจะพักกันก่อนนะมาอยู่เฮาเจ้าช่วยขยายพื้นที่การตรวจจับของเจ้าเพื่อให้เราสามารถหาสถานที่ที่เหมาะสมในการทำที่พักได้หรือไม่ ไม่มีปัญหาหัวอยู่เฮาได้เพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของเขาและขยายการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วมันขยายรัศมี 1,000 เมตรในทันทีแต่เขาอยู่ที่ระยะนี้การขยายอีกจะต้องใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาซางหลี่ชุนชี้ไปในทิศทางเดียวหลังจากนั้นคู่หนึ่งและพาทุกคนไปที่นั่น ที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสูงกว่าพื้นที่โดยรอบมีพืชพันธุ์หนาแน่นและต้นไม้สูงล้อมรอบหลี่ยงเย่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาดาบดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเหมือนพระจันทร์เสี้ยวที่สวยงามและริบหรี่ด้วยแสงที่เย็นยะเยือกปรากฏขึ้นและมันกวาดไปรอบๆขณะที่มันปล่อยลำแสงใบมีดหลายอันที่กวาดล้างพงหญ้าทั้งหมดรอบๆบริเวณนี้ เช่นเดียวกับที่ซางหลี่ซุนพูดในระหว่างการทานอาหารก่อนหน้านี้พวกเขาจะต้องหลบภายในที่โล่งขณะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ภายในของป่าใหญ่ชิงโตที่แห่งนี้จะเป็นค่ายของพวกเขาในคืนนี้การนอนในเต็นท์เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนื่องจากพวกเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันซางหลี่ซุนเหลือบมองไปรอบๆและสำรวจสภาพแวดล้อมของเธอผ่านการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาก่อนที่เธอจะลดเสียงลงและพูดว่ามีสัตว์วิญญาณจำนวนมากในพื้นที่อย่างไรก็ตามข้าสัมผัสได้ระหว่างการเดินทางของเราที่นี่ว่าแทบไม่มีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่อ้างว่าพื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตของพวกมันต้องขอบคุณการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาความก้าวหน้าของเราในวันนี้จึงรวดเร็วและเรามาถึงตำแหน่งที่ลึกล้ำดังกล่าวได้ภายในเวลาเพียง8ชั่วโมง เราจะพบกับสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังอีกมากมายตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป และการเคลื่อนไปข้างหน้าของเราจะช้าลงมาก คืนนี้เราจะมีคนรักษาการและทุกคนจะหมุนเวียนกันบรรดาผู้ที่กำลังพักผ่อนอยู่จะนั่งสมาธิในที่ที่พวกเขาอยู่ข้าจะดูแลความปลอดภัยก่อนและโลรัวจะเป็นคนต่อไป ทุกคนจะดูแลความปลอดภัยเป็นเวลา2ชั่วโมงหัวอยู่เฮาและหวังชิวเอ๋อจะเป็นคนที่3หวังตงเอ๋อหลีลงเย่แม้ว่าหวังตงเอ๋อจะรู้สึกไม่สบายใจที่ไม่ได้เฝ้ากับหัวอยู่เฮาตลอดทั้งคืนแต่เธอก็ไม่ได้คัดค้านใดๆความสามารถของเธอไม่เหมาะกับการเฝ้าดูแลความปลอดภัยในตอนกลางคืนเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายนั้นเจิดจ้าเกินไปชัดเจนเกินไปและเธอสามารถดึงดูดสัตว์วิญญาณเข้ามาในพื้นที่ได้อย่างง่ายดายเธออาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับทุกคนถ้าเธอดึงดูดสัตว์วิญญาณจำนวนมากไปยังที่ตั้งของที่พักหวังชิวเอ๋อเหลือบไปที่หัวอยู่เฮาได้ตระหนักว่าหัวอยู่เฮาก็จ้องมองเธอเช่นกันเมื่อจ้องมองหวังชิวเอ๋อสะบัดหัวออกไปและหัวอยู่เฮาตกตะลึงเล็กน้อยในขณะที่เขาตระหนักว่าดวงตาของหวังชิวเอ๋อแตกต่างจากเมื่อก่อนเล็กน้อยพวกมันดูน่ารักกว่าในตอนกลางวันเล็กน้อยพวกเขาไม่สามารถจุดไฟในป่าใหญ่ชิงโตได้อย่างแน่นอนสัตว์วิญญาณไม่เหมือนกับสัตว์ป่าทั่วไปหลายตัวถูกดึงดูดด้วยเปลวไฟดังนั้นการรับประทานอาหารระหว่างเดินทางจึงเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดทุกคนรู้สึกโชคดีที่ได้ทานอาหารมื้ออร่อยในมื้อกลางวันแม้ว่าพวกเขาจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแต่อย่างน้อยทุกคนก็มีความสะดวกสบายและความพึงพอใจทางจิตใจเพียงพอ พวกเขาเคี้ยวอาหารแห้งๆ 2-3 คำและดื่มน้ำจากขวดของพวกเขาก่อนที่ทุกคนจะนั่งลงที่จุดของตนและเริ่มฝึกฝนหัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อต่างจากคนอื่นๆพวกเขานั่งหันหน้าเข้าหากันโดยยกฝ่ามือขึ้นและสัมผัสกันขณะที่พวกเขาเริ่มหมุนเวียนพลังเฮาตรงของพวกเขา พวกเขาจงใจระงับมันแต่ร่างกายของพวกเขายังคงส่องแสงสีอ่อนสิ่งนี้ช่วยไม่ได้เนื่องจากการไหลเวียนของพลังวิญญาณในระหว่างการฝึกฝนจะปล่อยแสงออกมาในระดับหนึ่งเสมอซางหลี่ซุนยังคงยืนอยู่ที่นั่นขณะที่เธอจ้องมองไปที่ขอบฟ้าเธอไม่มีการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาเพื่อสนับสนุนเธออีกต่อไปดังนั้นเธอจึงสามารถพึ่งพาความสามารถของเธอเองเพื่อยืนหยัดในยามนี้หวังชิวเอ๋อนั่งอยู่ในจุดที่ไม่ไกลจากหัวยูเฮาและหวังตงเอ๋อและดวงตาที่มีเสน่ห์ของเธอก็แสดงความคิดขณะที่เธอมองพวกเขาที่ประสานฝ่ามือเข้าด้วยกันทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของลานด้านในและพวกเขาทั้งหมดมีคุณสมบัติและโดดเด่นอย่างยิ่งพวกเขาเข้าสู่การทำสมาธิอย่างรวดเร็วแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในพื้นที่อันตรายและไม่มีใครสักคนเดียวที่ไม่สามารถปรับตัวได้พวกเขาฟื้นพลังวิญญาณอย่างรวดเร็วและความเหนื่อยล้าของพวกเขาก็บรรเทาลงในกระบวนการเช่นกันพวกเขาอาจต้องใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่าจะกลับสู่สภาวะสูงสุดแต่ต้องใช้เวลาพักนานกว่าจะฟื้นความอ่อนล้าทางร่างกายและความอ่อนล้าทางจิตใจเพื่อให้ทุกคนอยู่ในสภาพที่ดีขึ้น2 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วฮานโลรัวลุกขึ้นเมื่อถึงเวลาและเข้ารับช่วงต่อของซางหลี่ซุนการเตรียมการของซางหลี่ซุนไม่มีที่ว่างสำหรับข้อพิพาทและทุกคนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อฟังทั้งคืนยาวประมาณ10 ชั่วโมงเธอใช้เวลา2 ชั่วโมงแรกฮานโลรัวใช้เวลา2 ชั่วโมงถัดไปในขณะที่หัวอยู่ห้าวและหวังชิวเอ๋อจะยืนเฝ้าเป็นเวลา2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงสุดท้ายจะยังคงตกอยู่กับเธอและฮานโลรัวซึ่งเทียบเท่ากับหัวหน้าทีม2 คนที่จะรับผิดชอบส่วนใหญ่ในการยืนเฝ้าในคืนนี้ป่าดูเงียบสงบและไม่ถูกรบกวนราวกับว่าพวกเขาได้รับพรจากสวรรค์และ4 ชั่วโมงผ่านไปโดยไม่พบสัตว์วิญญาณใดๆที่ผ่านมา หัวอยู่เห้าตื่นขึ้นมาเมื่อถึงเวลาของเขาเขาถอนมือที่ยังคงกดทับของหวังตงเอ๋อและหวังตงเอ๋อลืมตาขึ้นพร้อมๆกันก่อนที่จะแลบลิ้นออกมาเธอเหลือบมองไปที่หวังชิวเอ๋อซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตำแหน่งของพวกเขาขณะที่เธอชี้ไปที่หัวอยู่เห้าอย่างระมัดระวัง หัวอยู่เห้ายกนิ้วโป้งให้เธอเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีปัญหาจากนั้นเขาก็ยืนขึ้นและเดินไปหาหวังชิวเอ๋อฮาโลรัวยิ้มและกระซิบตอนนี้ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าสองคนเตือนทุกคนให้ทันเวลาหากเจ้าพบสิ่งใด ตกลงรีบพักผ่อนเถอะพี่สาวหัวอยู่เห้าตอบอย่างสุภาพขณะที่หวังชิวเอ๋อไม่ตอบสนองเลยทั้งสองคนยืนเคียงบ่าเคียงไหลและหวังชิวเอ๋อยังคงเย็นชาเหมือนเช่นเคยอย่างไรก็ตามเธอถอดผ้าคลุมหน้าออกด้วยเหตุผลบางประการ คืนในป่าไม่ใช่ความมืดสนิทที่ไม่มีใครมองเห็นอะไรเลยแสงจันทร์สาดส่องผ่านมาและโปรยปลายลงมายังป่าผ่านเงาของต้นไม้และยังมีแมลงตัวเล็กๆอยู่รอบๆที่ให้แสงสว่างอีกด้วยแสงนั้นอ่อนแต่พวกเขาก็ยังมองเห็นหัวจูเฮามองไปที่รูปร่างของเธอเมื่อเขาหันไปทางหวังชิวเอ๋อมันช่างคุ้นเคยและสวยงามมากถ้าเขาไม่รู้ดีกว่านี้เขาคงไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาคือหวังชิวเอ๋อหรือหวังตงเอ๋อเธอสวยมากหัวจูเฮาอุทานด้วยความชื่นชมภายในก่อนที่เขาจะรีบหันหลังกลับและเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาก่อนที่เขาจะแบ่งปันกับเธอ หวังชิวเอ๋อเหลือบมองไปในทิศทางของเขาได้พึมพำว่าทักษะจิตวิญญาณของเจ้าดีมากเธอมีเสียงที่มีเสน่ห์แต่ก็ยังฟังดูเย็นชาเล็กน้อยและถูกบังคับไม่ว่าใครจะได้ยินก็ตามหัวอยู่เห้าหยิบอาหารแห้งมาและถามว่าเจ้าต้องการอะไรไหมอาหารที่เขาหยิบออกมาเป็นแซนด์วิชเนื้อที่เขาเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ขนมปังอบเป็นอาหารที่ไม่เน่าเสียง่ายและข้างในมีเนื้ออยู่บ้างแห้งไปนิดแต่ก็ยังอร่อยอยู่หัวอยู่เห้ามีเพียงความสุภาพแต่เขาไม่คิดว่าหวังชิวเอ๋อจะถามว่าเจ้าทำเองเหรอหัวอยู่เห้าพยักหน้าและตอบว่าตงเอ๋อค่อนข้างจู้จี้จูจิกับอาหารของเธอก่อนหน้านี้ข้าทำเนื้อตุ๋นและขนมปังอบก็ถูกนำออกมาจากโรงอาหารรสชาติใช้ได้ หวังชิวเอ๋อเหลือบมองเขาและพูดว่าเจ้าดีกับเธอจริงๆหัวอยู่เห้ายิ้มและยื่นมือไปทางเธอพร้อมกับขนมปังแซนด์วิชเนื้อในมือของเขาหวังชิวเอ๋อเอาขนมปังจากเขาหัวอยู่เห้าตระหนักถึงความประหลาดใจของเขาที่มือของเธอถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีทองจางๆชั้นนั้นมีสีทองเข้มและไม่เด่นสะดุดตาในความมืดของกลางคืนเธอส่งแซนด์วิชกลับในช่วงเวลาถัดมา ส่งอีก2อันมาให้ข้าหวังซิวเอ๋อกล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำหัวอยู่เห้าหยิบแซนด์วิชทั้งสองกลับอย่างน่าสงสัยแต่เขาก็มีการเปิดเผยเมื่อเขาถือไว้ในมือของเขาแซนด์วิชที่ทำจากขนมปังอบ2อันนี้ตอนนี้อุ่นแล้วและพวกมันก็นำเนื้อที่ปรุงเป็นชิ้นเล็กๆมาปรุงเป็นอาหารพลังวิญญาณของเธอสามารถใช้สำหรับการย่างได้หรือไม่หัวอยู่เห้ารีบส่งแซนด์วิชอีก2อันให้เธอขณะที่เขากัดจากอันที่อยู่ในมือของเขาแล้ว แซนด์วิชมีรสชาติแตกต่างกันเมื่ออุ่นเนื้อตุ๋นจะนุ่มขึ้นมากในขณะที่เส้นเอ็นในเนื้อละลายไปครึ่งหนึ่งน้ำผลไม้สดและรสเค็มที่กระจายอยู่ในขนมปังนั้นอุ่นขึ้นแล้วและแซนด์วิชก็มีรสชาติที่ดีกว่าตอนที่มันเย็นมากจริงๆหวังซิวเอ๋อทำแบบเดียวกันและอุ่นแซนด์วิชของเธอเองก่อนที่เธอจะกัดกิน ไม่คิดว่าเจ้าจะมีความสามารถแบบนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วหัวยูเฮากล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะฟื้นความเย็นชาของเธอในขณะที่เธอพูดว่าเพียงครั้งเดียวพิจารณาสิ่งนี้เป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับปลาย่างและซุปของเจ้าในตอนบ่าย หัวอยู่เฮาไม่ได้อารมณ์เสียเลยเขาหัวเราะและพูดว่าเจ้าต้องปฏิเสธทุกคนและปิดบังตัวเองอย่างนั้นจริงๆเหรอเราเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้ว หวังชิวเอ๋อสะบัดหัวไปรอบๆและจ้องเข้าไปในดวงตาของเขาขณะที่เธอถาม พวกเจ้าปฏิบัติกับข้าเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทีมของเจ้าจริงๆหรือ แล้วทำไมข้าถึงรู้สึกถึงความเป็นศัตรูจากเธอ หัวยูเฮาถูกทำให้พูดไม่ออกโดยคำถามของเธอ ความจริงก็คือเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังที่หวังตงมีต่อหวังชิวเอ๋อ เขาบังคับหัวเราะและพูดว่า ความจริงก็คือข้าไม่เข้าใจเหมือนกัน เจ้าสองคนดูคล้ายกันเกินไป และตงเอ๋อยืนยันว่าเธอไม่มีพี่สาวฝาแฝด บางทีนั่นอาจเป็นสาเหตุที่เธอสงสัยในตัวเจ้า ข้าเชื่อว่าเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง ดวงตาของเขาดูลึกซึ้งเมื่อเขาพูดประโยคสุดท้ายนี้ หวังชิวเอ๋อหันหลังกลับและกินแซนด์วิชในมือของเธอต่อไป เธอพูดอย่างเย็นชาว่า ข้าไม่เคยต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น หัวยูเฮากินอาหารในมือเสร็จแล้ว เขาหยิบถุงน้ำของเขาขึ้นมา แล้วดื่มน้ำสองสามอึก ขณะที่ยิ้มและพูดว่า นั่นไม่ใช่ทัศนคติที่ดี อย่างแรก เราอาศัยอยู่ในโลกเดียวกัน และเจ้าไม่สามารถปฏิเสธและละทิ้งทุกสิ่งในโลกนี้ได้ เจ้าไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าคนอื่นจะมองเจ้าอย่างไร ในเมื่อเป็นกรณีนี้ทำไมเจ้าไม่ลองปรับตัวให้เข้ากับมันล่ะ การเฉยเมยและห่างเหินเช่นนี้ จะทำให้เจ้ามีความสุขไหม ความสุขงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าสามารถปรับตัวได้จริงหรือ ตั้งแต่ข้าจากมา ข้าออกจากบ้าน ผู้คนภายนอกต่างก็ถูกดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ของข้า รู้ไหมวันเดียวมีคนมาจีบข้ากี่คน ข้าเคยเจอบางคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อมาหาข้า ข้าต้องการที่จะมีความพอดี แต่กระบวนการนี้จะต้องพึ่งพาหมัดของข้า นั่นคือเหตุผลที่ข้าสวมผ้าคลุมหน้า และมันก็ช่วยบรรเทาปัญหาของข้าได้มาก หมอยูเฮากล่าวอย่างโกรธเคืองว่า นั่นเป็นเพราะเจ้าดูดีเกินไป บางทีนี่อาจเป็นผลเสียของการได้รับพรความงามจากสวรรค์ อย่างไรก็ตามข้ารับประกันได้ว่าเจ้าจะไม่พบปัญหาดังกล่าวภายในโรงเรียนซือไหลเคอร์ หวังชิวเอ๋อพึมพำดูถูกเหยียดหยาม เจ้าสามารถพูดเพื่อเข้าข้างตัวเองเท่านั้น ทันใดนั้นเธอก็โยนขนมปังอบในมือของเธอทิ้งขณะที่เธอพูดว่ามันน่าขยะแขยง ข้าไม่กินมันแล้ว หัวยูเฮาตกตะลึงชั่วขณะ ก่อนที่ดวงตาของเขาจะเย็นยะเยือกในชั่วพริบตา หวังชิวเอ๋อรู้สึกหนาวเย็นเล็กน้อยและหันไปมองเขาโดยไม่รู้ตัว เธอสบตากับหัวยูเฮาและดวงตาของเขาสั่นไหวด้วยแสงเย็นขณะที่เธอรู้สึกถึงคลื่นยักษ์แห่งความเกลียดชัง อย่างไรก็ตามความเกลียดชังนี้ไม่ดำเนินต่อไปและความหนาวเย็นก็ลดลง หัวยูเฮาเดินไปที่ที่เธอโยนขนมปัง ในขณะที่เขาก้มลงหยิบมันขึ้นมา อยากสู้ไหม หวังซิวเอ๋อพูดขึ้น พร้อมกับยกคางและจ้องไปที่หัวยูเฮาอย่างเร้าใจ หัวยูเฮามองดูเธออย่างเย็นชาและพูดขึ้นว่า ข้าจะทำถ้าเราอยู่ที่อื่น ครอบครัวของเจ้าไม่เคยสอนให้เจ้า ให้ความสำคัญกับอาหารของเจ้าหรือไม่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าขนมปังอบชิ้นเล็กๆนี้ สามารถช่วยชีวิตได้ หวังซิวเอ๋อกระตุกริมฝีปากของเธออย่างดูถูก หัวยูเฮากล่าวต่อว่า เจ้าเคยรู้สึกหิวบ้างไหม หวังชิวเอ๋อตอบอย่างเย็นชาว่าผู้มีอำนาจจะไม่มีวันรู้สึกหิว หัวยูเฮาหัวเราะอย่างเหยียดหยามและพูดว่าคนที่แข็งแกร่งงั้นเหรอเจ้าเป็นบุคคลที่มีอำนาจตั้งแต่แรกเกิดหรือไม่คนที่มีอำนาจเพียงคนเดียวคือพ่อแม่ของเจ้าในตอนนั้นเจ้าไม่เคยลิ้มรสความหิวดังนั้นเจ้าคงไม่รู้หรอกว่าอาหารมีค่าแค่ไหน ความจริงก็คือเขาไม่ได้หัวเราะเพราะเขาดูถูกหวังชิวเอ๋อเขาควบคุมตัวเองไม่ได้เขาโกรธจัดเมื่อหวังชิวเอ๋อโยนขนมปังอบลงบนพื้นในขณะที่เขาเกลียดคนที่ไม่เคารพและชื่นชมอาหารมากที่สุดนอกจากนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นเองดังนั้นมันเหมือนเธอเอาผลงานของเขาทิ้งไป อย่างไรก็ตามเมื่อเขาหยิบขนมปังอบขึ้นมาจากพื้นดินเขาก็อดหัวเราะไม่ได้เธอกัดเพียงครั้งเดียวแต่รอยฟันยังคงอยู่ในขณะที่เนื้อเขี้ยวทั้งหมดหายไปไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวผู้หญิงคนนี้จู้จี้จุกจิกกับอาหารของเธอจริงๆเธอแค่เรียกขนมปังอบว่าน่าขยะแขยง หวังซิวเอ๋อของหน้าอกที่แน่นของเธอซึ่งมีการพัฒนามากกว่าของหวังตงเอ๋อและกล่าวว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าเกิดมาไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นมันก็แค่ขนมปังอบชิ้นหนึ่งหัวอยู่เฮ้าหันศีรษะไปรอบๆเขาไม่อยากเห็นความหนาวเย็นและความรังเกียจบนใบหน้าของเธอในขณะที่เขาจ้องมองเข้าไปในความมืดและพูดว่าใช่มันเป็นแค่ขนมปังอบชิ้นหนึ่งอย่างไรก็ตามขนมปังอบแบบนี้หมายถึงโอกาสที่จะเอาชีวิตรอดต่อไป เขาจับขนมปังอบที่เพิ่งถูกโยนลงบนพื้นในขณะที่เขาพูดและเขาก็กัดขนมปังที่หวังชิวเอ๋อเพิ่งกินไปและเริ่มเคี้ยวหวังชิวเอ๋อยังคงอารมณ์เสียและเธอยังคงดูถูกเหยียดหยามแต่เธอก็ตะลึงเมื่อเห็นการกระทำของเขา เขากำลังกินขนมปังอบที่ข้าเพิ่งกินไปนั่นเป็นความคิดเดียวที่วิ่งเข้ามาในหัวของเธอและหัวยูเฮาจิตใจของหัวยูเฮาเต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่าเท่านั้น หัวยูเฮาพูดต่อว่าตอนนั้นข้าแค่อายุ5 ขวบและยังเป็นเด็กน้อยผอมแห้งแม่ของข้าและข้าต้องอยู่ใต้หลังคาคนอื่นและแม่ของข้าจะเลี้ยงข้าทุกวันด้วยเงินเดือนที่น้อยของแม่แม่ของข้ายังคงต้องซักเสื้อผ้าข้างนอกแม้ในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บและมือของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยแผลเป็นแม่ของข้ารักข้ามากเธอบอกข้าว่าเสมอว่าข้าคือสิ่งเดียวที่สำคัญในชีวิตของเธอข้ายังจำวันนั้นได้ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วแม่ของข้าวิ่งเข้ามาจากข้างนอกอย่างร่าเริงเป็นเรื่องยากที่จะเห็นรอยยิ้มของเธอผ่านงานหนักหนาสาหัสในชีวิตประจำวันของเธอแต่เธอก็มีความสุขมากในวันนั้นเจ้ารู้ไหมว่าทำไม เธอหันกลับมาและจ้องไปที่ดวงตาของหวังชิวเอ๋อในเวลานี้น้ำตาก็ไหลออกมาในดวงตาของเขาแล้ว เขากัดขนมปังอีกคำหนึ่งเขาเคี้ยวและเคี้ยวอย่างแรงและน้ำตาก็ไหลอาบแก้มอย่างควบคุมไม่ได้ ทำไม การแสดงออกที่เย็นชาบนใบหน้าของหวังชิวเอ๋อหายไป เธออยู่ในภาวะอยากรู้หัวอยู่เฮาเคี้ยวขนมปังอบต่อไปในขณะที่เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าสาเหตุเพราะว่าแม่ของข้าทำงานในครัวในวันนั้นและพ่อครัวในครัวได้มอบขนมปังอบที่สดใหม่จากเตาให้เธอหลังจากที่เธอทำงานเสร็จแล้วมันยังคงร้อนและหอมอยู่และแม่ก็คิดถึงข้าข้าจะไม่ต้องกินขนมปังข้าวโพดนั้นอีกต่อไปและในที่สุดข้าก็ได้กินขนมปังที่ทำจากแป้งขาวนั่นเป็นเหตุผลที่เธอมีความสุขและตื่นเต้นมาก เธอไม่อยากให้ขนมปังที่อบเย็นลงเธอจึงยัดขนมปังนึ่งในอกของเธอเข้าไป เมื่อเธอหยิบขนมปังอบออกมายื่นให้ข้าอกของเธอก็แดงเพราะว่าความร้อนนั้นข้ายังเด็กตอนนั้นข้ายังไม่รู้อะไรเลยทั้งหมดที่ข้ารู้คือการกินขนมปังอบอุ่นๆนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้หัวยูเฮาก็สะอื้นร้องไห้และสูดลมหายใจ ปกติเขาจะไม่เปิดเผยอารมณ์ของเขาง่ายๆต่อหน้าคนนอกอย่างไรก็ตามเขาเริ่มหวนคิดถึงวัยเด็กเมื่อหวังชิวเอ๋ออุ่นขนมปังอบให้เขาจิตใจของเขาเต็มไปด้วยภาพรอยยิ้มที่พึงพอใจของแม่แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ทำให้หายใจไม่ออกแม่แม่ถ้าเพียงแต่ท่านยังคงมีชีวิตอยู่ตอนนี้ข้ามีความสามารถในการดูแลท่านและตอนนี้ข้าสามารถปกป้องท่านได้แล้วคนอื่นๆยังคงนั่งสมาธิหัวอยู่ห้าวกำลังนั่งลงในขณะที่เขาบังคับเสียงสะอื้นของเขาในคืนที่เงียบสงบในขณะที่เขาปลดปล่อยความหดหู่ใจและความเศร้าโศกในใจ หวังชิวเอ๋อยังคงยืนอยู่ข้างเขาแต่เธอก็ยังรากลึกกับพื้นในขณะที่เธอไม่เคยคาดหวังว่าขนมปังอบชิ้นเดียวจะมีเรื่องราวแบบนั้นได้ หัวยูเฮาสำลักขนมปังอบเล็กน้อยเพราะน้ำตาของเขาและเสียงสะอื้นของเขาก็หยุดลงทันทีและกลายเป็นเสียงที่ผิดธรรมชาติหวังชิวเอ๋อฟื้นสติและรีบนั่งลงข้างๆเขาขณะที่เธอตบหลังเขาเบาๆเพื่อช่วยให้เขารับลมหายใจกลับมามันต้องใช้ความพยายามบ้างแต่สุดท้ายก็กลืนลงไปหัวยูเฮาปาดน้ำตาออกจากใบหน้าขณะที่ก้มศีรษะลงและพูดว่าขอบคุณหวังชิวเอ๋อเอื้อมมือออกไปและคว้าขนมปังอบที่เหลือจากมือของเขาหัวยูเฮาหันกลับมามองเธอด้วยท่าทางประหลาดใจและโกรธเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็ต้องตระหนักว่าหญิงสาวกำลังยัดขนมปังอบทั้งชิ้นเข้าไปในปากของเธอราวกับว่าเธอกำลังจะกลืนมันทั้งก้อนแก้มที่อ่อนโยนและสวยของเธอก็พองออกมาทันทีขณะที่เธอพยายามเคี้ยวมัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ